สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ค่ะ สุขสบายดีอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ครึมๆ บรรยากาศค่ะ ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม ฝนยุงกะหลาย ฝนมา น้ำขังเนาะค่ะ มียุงมีหยังในบ้านบ่นั่นเลยค่ะ คุณผู้ชม บ่แฮปปี้ปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในบ้านแล้วไม่มียุงรังควานก็ดีไปเนาะค่ะ คุณผู้ชม ดูแลสุขภาพกันค่ะ บ้านที่มีเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ กับผู้เฒ่าผู้ป่วยหรือผู้เฒ่าที่ตามวัยเนาะค่ะ บ่แข็งแรงเนาะค่ะ คุณผู้ชม ให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ บ่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่ติดตามเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ผู้ติดตามมาใหม่เนาะค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้ออื่นจะเข้าพรรษาเนาะค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะ ไปทำบุญทำทานกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็เบิ่งลาวพัฒนาไปก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ มีทั้งหมดห้าเซียนกันค่ะ คุณผู้ชมไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้ค่ะ เริ่มจากผู้ใหญ่ใจดีให้มาค่ะ 0 กับ 2 เป็นตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดค่ะ รูด 0 กับ 2 ค่ะ เลขติด 9 5 3 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 29 25 23 09 05 03 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม <coughs> ขออภัยค่ะ คุณผู้ชมคะ งวดที่แล้วของเพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะค่ะ เพิ่นว่าเน็ตเพิ่นใช้งานบ่ได้ค่ะ โทรไปก็บ่รับค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปงวดที่แล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม ของวันที่ 17 ที่ผ่านมาค่ะ จินตนาเลยบ่มีอันเก่าอันเดิมประวัติให้คุณผู้ชมเบิ่งนะคะ สำหรับวันนี้แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับแนวทางค่ะ ที่มาวางทางช่องจินตนา Channel นะคะ ค่ะ ของหมอตี๋ปากน้ำค่ะ คุณผู้ชม <coughs> คุณผู้ชมว่าตัวเลขเพิ่นเยอะนะคะ แต่มันก็เป็นตัวรูดค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นจะปรับปรุงเพื่อให้ตัวเลขน้อยลงค่ะ คุณผู้ชมนะคะ หมอตี๋ปากน้ำให้มาวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 2 ค่ะ จับคู่ให้ 04 34 54 64 84 94 ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ค่ะ ส่วน 2 ก็ 02 32 42 52 62 แล้วก็ 82 กันเบิ้ลค่ะ คุณผู้ชม 99 นะคะ แล้วก็ระวัง 19 กับ 29 อีกค่ะ อันนี้เป็นลาวพัฒนาของหมอตี๋ปากน้ำเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาบ่ทันค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นติดธุระไปหาซื้อเทียนเข้าพรรษาว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ก็เลยได้มาลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ไปต่อค่ะ ของเซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรให้มาวันนี้ค่ะ วิ่ง 9 กับ 5 ค่ะ วิ่ง 9 กับ 5 เลขติดมี 6 7 8 ค่ะ จับคู่ให้ 69 79 89 65 75 85 ค่ะ แล้วก็กัน 68 78 นะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วก็ให้บ่ทันค่ะ นะ ลงบ่ได้ลงค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอของวันนี้ค่ะ วันที่ 19 ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เจ้าของแนวทางค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ให้เนี่ยเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันวันนี้นะคะ ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนกุดจับค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 6 ค่ะ <coughs> 8 กับ 6 นะคะ เลขติด 276 เอ้ย 270 ค่ะคุณผู้ชม สิบ่ออก 76 ซะติ คือเว้านั่นแหละ ตอนเขียนก็เขียนผิดเนาะค่ะคุณผู้ชม จักได้มาแต่ไส 6 ค่ะ เอามาใส่ ขอโทษเด้อค่ะ ผิดพลาดเนาะค่ะคุณผู้ชม เอา เลขติด 270 จับคู่ให้ 82 87 80 62 67 60 จินตนามักสองคู่ค่ะคุณผู้ชม สามคู่นี้ค่ะเป็นตัวรองนะคะ มี 82 87 67 อันนี้ความชอบส่วนตัวค่ะคุณผู้ชม ส่วนคุณผู้ชมชอบตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม นำไปพิจารณาเอาเองค่ะ มีกัน 27 แล้วก็ 07 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะค่ะ บ่มีประวัติให้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม จินตนาลงคลิปเดียวค่ะ งวดที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ วันนี้ไปต่อค่ะของปู่โคราช ปู่โคราชให้มาวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ปู่โคราชให้วิ่ง 3 กับ 4 นะคะ จับคู่ให้ 34 54 74 36 56 76 38 58 78 ค่ะ นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ของวันที่ 19 วันนี้ค่ะ วันศุกร์ ให้มีความสุขทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ แล้วก็ของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวกลับนะคะ ของปู่ให้มา 2 กับ 4 นะคะ เข้าไปที่ตัวกลับนะคะคุณผู้ชม เข้าไป ผลออก 941 นะคะ 5941 เพิ่นให้มา 14 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ไปต่อค่ะ ของแอดจินนะคะ แอดจินของประวัติอยู่ไสน้อบาดนี้ ประวัติงวดที่แล้วไม่เข้านะคะคุณผู้ชม ของจินตนาไม่เข้าค่ะ เอาไว้ใส่บุ ของจินตนาไม่เข้านะคะคุณผู้ชม ค่ะ งวดนี้มาตามต่อค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ขอให้หมานให้ปังเด้อค่ะคุณผู้ชม เอาเลขฝันเลขสารพัดมาปนใส่กันค่ะคุณผู้ชม เลขคำนวณมันบ่โอเคค่ะ จินตนาก็เอามาปนกันเนาะค่ะ ให้ฝากตอนคุณผู้ชมให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ให้มา 6 กับ 8 นะคะคุณผู้ชม จะวิ่งก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ที่มักก็คือมี 64 6 64 6 หยังยังบ่ทันได้นะคะคุณผู้ชม มันจะหลายค่ะ 62 เสียนะคะคุณผู้ชม 64 65 62 เสียนะ จินตนามักเนาะค่ะ แต่มันสิหลายค่ะคุณผู้ชม ก็จะเลยจับมาว่าแค่ 61 68 67 ค่ะ 84 82 87 ค่ะคุณผู้ชม อันเน้นให้สะก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวมักค่ะคุณผู้ชม เน้นให้สามคู่ค่ะ ไปถึงสองเด้อค่ะคุณผู้ชม เอาเฮ็ดเองจัดเองโลดเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ สามตัวมี 187 287 แล้วก็ 878 นะคะคุณผู้ชม ขอให้มันๆ ปังๆ ทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางมื้อนี้ค่ะ จินตนา Channel ค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์แนวทางนะคะ เจ้าของแนวทางที่วางทางช่องจินตนา Channel แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชม มาให้กำลังใจกับจินตนา Channel ขอให้มันๆ ปังๆ ขอให้มีความสุขทั้งกายและใจ มีความสุขทั้งการเงินนะคะ การงาน แล้วก็ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณผู้ชม ก่อนเข้าพรรษาค่ะ มีบุญมาฝากกันเนาะค่ะคุณผู้ชม ขอให้ปัง ขอให้รวย โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ